ในที่สุด ฉันก็จับเธอได้ เซจา ฉันไม่มีแรงเหลืออยู่แล้ว กล่องที่มีก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน นี่มัน เธอน่ะ เตรียมใจเอาไว้ซะ เธอดูโคตรภูมิใจเลยนะ สำหรับคนที่แค่แม้แต่ ในตอนฉันด้วยตัวเองก็ยังทำไม่ได้ แถมไอ นั่นมาคูที่เป็นไปไม่ได้บนนั้นอีก เฮ้ย ผู้คนนี่เปลี่ยนไปในทันทีจริงๆเลยนะ
เธอ
ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้น การกระทำเล็กๆน้อยๆเติบโตขึ้นแล้วก็สงบลง อะไรกันที่เธอหวังไว้น่ะ ฉันได้ยินมาว่าเธอไปโผล่ที่หาคุเรอะไรนั่น แน่ใช่ ตอนนี้เธอก็มาได้ฉัน คนที่หักหลังเธอ นี่มันเพื่อแก้แค้นเหรอ หรืออาจจะ ความปรารถนาของฉัน ชินเมียวมารุ เธอมาทำอะไรที่ปราสาทนี้อีกครั้งกันนะ อะไรที่เธอกำลังวางแผนอยู่กัน ฉันไม่คิดหรอกนะ ว่าเธอจะมีความทรงจำดีๆกับที่นี่นะ เนโม มันอาจจะไม่นานมากนะ แต่ขอบคุณนะ ให้ฉันพักอยู่ที่ศาลเจ้า ช่วยฉันได้ตามเซจา ฉันซาบซึ้งจริงๆ แน่นอนแหละ ฉันต้องเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ อะ นั่นใครนะ แกมีธุระอะไร ที่ปราสาทแห่งนี้ฮะ เฮ้ย มีอะไรตลกวะ อะไรกันน่ะนั่น มนุษย์เจอคู่คนนั้น ใส่ชุดสม
เฮ้ย
ใส่ชุดชมพูสดใสแบบนั้นเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรของแกวะ อยากตบหรือไง ฉันหมายถึง เซจา พวกเรามีแขกเหรอ คนนั้นคือใครน่ะยายนี่ไง ยายนี่ให้ฉันใส่มัน เพราะว่ายายนี่เกลียดฉัน ชินเมียวมารุ
เอ๊ะ
เนโม ฉันบอกแล้วบอกเล่า ว่าไม่ให้ฉันใส่ชุดนี้ เธอรู้ไหม เฮ้ย ฉันโคตรเกลียดมันเลย ฉันดีใจที่เธอมานะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นี่ของขวัญจ้า ว้าว
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะ เอาเข้ามาสิ เข้ามาสิ จ้า แล้ว ทำไมพวกเธอสองคนถึงอยู่ด้วยกันอีกครั้งน่ะ พวกเธอสองคนเคยแยกกันมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรอ อ่าเธอรู้ มันมีเหตุผลอยู่ ชินเมียวมารุ เธอชอบโอฮากิใช่ไหม อ่าใช่แล้วล่ะ งั้น ฉันกินมันทั้งหมด
เออ เออ อ่าโอเค มันอร่อยไหม
เออ พอคิดดูแล้ว การไม่เหลืออะไรให้เธอเนี่ย มันเป็นรสชาติที่ดีเยี่ยมที่สุดแล้วล่ะ
อืมงั้นสินะ ฉันเข้าใจแล้ว
เออ พวกเธอสองคน ยังไม่ได้คืนดีกันเหรอ
อ๋อ เธอรู้
หรือว่าเราทำอะไรแบบนั้นเหรอ จริงๆแล้วมันก็แค่ ยินนี่ถามฉันให้ไปเป็นข้าวใหม่ปลามัน ฉันก็เลยทำให้สมความปรารถนาของเธอแค่นั้นเอง เอ๋ มันจะไม่ยุติธรรมเอา เพราะเยนั่นสามารถเอาชนะฉันได้ ฉันเลยตัดสินใจที่จะทำตามความปรารถนานี้ ก็นั่นน่ะเก็บเหมือนเดิมนะ มาชำระหนี้ที่ทำไว้ แล้วนั่งสบายๆไปที่ปราสาทนี้ก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมล่ะ พวกวีนี่มันโง่จริงนะ สงสัยจังว่าไอ้สมองจิ๋วๆของเธอเนี่ย มันจะเล็กกว่าที่ควรจะเป็น ชินเมียวมาดู เธอ ยินดีด้วยนะ กับการแต่งงานของพวกเธอน่ะ ฮะ เธอพูดอะไรวะน่ะ นี่ เธอโดนโรคโง่ของเยนี่ด้วยยังไง ขอบคุณมากนะ ฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันอธิบายเรื่องผ้ากันเปื้อนนั่น ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอนะ จ้า ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย พวกแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ใบหน้านั้นมันอะไรวะน่ะ มันทำฉันขยะแขยงไว้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเธอนี่ทึมจังเลยนะเซจา การเป็นข้าวใหม่ปลามันน่ะ หมายความว่าพวกเธอสองคนแต่งงานกันแล้วไงล่ะ เธอรู้ไหม มันก็แค่เป็นอีกวิธีเรียกหนึ่ง ของคู่แต่งงานใหม่เท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าศัพท์นั้นมันจะยากไปสำหรับเธอนะ
เหรอ
วะ อ๋อ มา มันหมายความว่าอะไรกันแน่ชินโยมารุ เธอไม่เคยพูดอะไรกับมันเลยนะ เธอนี่ทึ่มจังเลยนะ นะ แน่นอนฉันไม่เคยพูดถึงมัน ฉันคิดว่าความเจ็บปวดที่อยู่ในอกของฉัน มันมาจากความโกรธที่ถูกหลอกใช้ แต่จริงๆแล้วมันคือความรักของฉันที่มีให้ต่อเธอ ฉันคอยตามไล่ล่าเธอพร้อมกับความช่วยเหลือจากทุกๆคน หลังจากความพยายามทั้งหมดนั้น ในที่สุดฉันก็จับเธอได้ แต่ว่าคนคนนั้นน่ะ ที่ฉันรักสุดหัวใจ นั้นเป็นอมตะโคะ ผู้ที่ไม่ยอมฟังอย่างตรงไปตรงมาเลย ฉันควรทำยังไงดีนะ ฉันได้แต่คิดแล้วก็คิดอีก แล้ววิธีเดียวที่ทำให้มันสำเร็จได้มันเรียกว่า ปล่อยเลยตามเลย ฉัน เธอเซจา เธอหลอกใช้ฉันให้ฉันใช้สมบัติประจำตระกูลของฉัน เพื่อความปรารถนาของเธอ เซจา ฉันขอโทษนะ เธอคงไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหม แม้ว่า ฉันคิดไว้ว่า ฉันจะบอกกับเธอในบางช่วง พวกเธอทั้งคู่ที่แต่ละคนก็ได้ปั่นป่วนชีวิตของกันและกัน และในตอนนี้ เธอก็ได้มาใช้มันร่วมกัน ขอให้หวานกันมากๆนะ ชินเมียวมารุ ฉันขอโทษนะเซจา เธอโกรธฉันอยู่เหรอ ไม่ล่ะ อ่ะ จริงเหรอ ฉันดีใจจัง เหมือนกับที่ยายมิโกะนั้นพูด เธอก็แค่ปั่นฉันกลับ ก็แค่นั้น ไม่มากไปกว่านั้น ไม่น้อยไปกว่านั้น จ้า ฉันว่ามันก็จริง จากวิธีการที่ฉันใช้ ฉันแค่ทำแบบที่เธอทำ แต่เซจา เทียบกับตอนที่ฉันเคยบริการเธอ เธอน่ะ ว่าในสิ่งที่เธอรู้สึกจริงๆ เธอจะมีความสุขมีชีวิตชีวา และก็ช่างพูด เธอรู้ไหมฮะ ไม่ว่าอะไรที่เธอนั้นพูดออกมา ฉันดีใจ แบบไม่มีอะไรเทียบได้เลยล่ะ ที่ได้ยินความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ แม้ว่าเธอจะสาปฉันและเรียกฉันว่าขี้ขลาด แม้ว่าการแต่งงานของเราจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวก็ตาม เซจา ฉันดีใจนะ ที่ฉันได้อยู่เคียงข้างกับเธอ ฉันน่ะเกลียดหน้านั้นของเธอตลอดเลย แม้ว่าเธอจะบริการฉันก็ตาม
จ้า ฉันรู้ แต่ก็ขอบคุณที่บอกนะ
รสนิยมเธอนี่แปลกชะมัด การแกว่งค้อนครั้งต่อไป มันอาจจะเปลี่ยนหัวใจของเธอ จอมเวทมนุษย์เคยพูดเอาไว้ตอนที่เราสู้กัน มันคงจะง่ายมากที่จะทำแบบนั้น ด้วยค้อนที่มีพลังอำนาจทุกอย่างนั้นน่ะ
เอาน่า นั่นมันไม่สำคัญ
มันมีอะไรสนุกกันที่จะต้องมาอยู่กับคนต่างขั้วอย่างฉันน่ะ
ทั้งหมดนั้น
เหรอ อย่า ยายบ้า ออกไปจากฉันนะ
ไม่ ฉันจะไม่มีทางปล่อยไปอีกแล้ว ในที่สุดฉันก็จับเธอได้ ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยเธอไปอีก
เธอจะทำอะไร ถ้าฉันวิ่งหนีไปอีกล่ะ
ฉันจะตามไล่ล่าเธอไปสุดขอบโลกเลย ฉันไม่สนว่าเธอจะเอาอะไรไป ค้อน ดาบเข็มทองประกาย ทุกๆอย่าง ฉันจะไล่ล่าเธอด้วยพลังของฉันเอง
ฉันจะกินขนมโปรดของเธอให้หมดเลย
ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ตราบเท่าที่เธอยังอยู่ที่นี่เซจา ไม่ว่าอะไรก็ไม่สำคัญ ฉันไม่สนใจหรอก
พวก เสียงหัวใจของเธอเนี่ย ดังจริงๆเลยนะ ร่างกายอันบอบบางของเธอสั่นไปหมดเลย เอ้ย ช่างงี่เง่าจริงๆเลยนะ
เซจา ฉันขอโทษนะ ฉันรักเธอ
เฮ้ย จำเอาไว้เลยนะ ฉันจะไม่ทำงานบ้านอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องการทำ
ไม่เป็นไร ฉันเป็นคนจัดการเราสองคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่ว่าอะไรที่ต้องดูแลบ้านหรอกนะ
หา ไม่มีใครถามนั่นนะสักหน่อยยายงั่ง
จ้าจ้า ขอโทษนะ ฉันจะทำเอง
ยิ้มอะไรของเธอน่ะ
อ๋อ ฉันยิ้มเพราะว่าได้อยู่ด้วยกันกับเธอไงล่ะ
อย่า ยายบ้า